เอาจริง ยากสัตว์ เฮ้ย Echo All Star 1 2 3 4 5 6 6 ลาย แต่ลายที่เขาซื้อนะครับ คือลายนี้เลย So how many days you stay in Singapore?
I've been here. I got here Wednesday. I leave Monday.
Oh.
A lot of fun.
Enjoy, enjoy. Wow. อยากลองนั่งเทสลาดูสักทีเดียว นี่ครับ Sup?
Hi.
Hello.
Nice to meet you. What's your name, sir?
Yes.
<laughs>
How you doing?
There you go.
So Sneaker Con told us you were coming. We were very excited. So I was like, oh, is this
Hey yo, what's up? 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้าง สบายดีกันไหม ตอนนี้นะครับ KER WU นะครับ อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ตอนนี้อยู่สิงคโปร์ Expo Hall นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมาที่งาน Sneaker Con SEA Singapore นะครับ เป็นงานรองเท้าในภายใต้ชื่อ Sneaker Con นะครับ ที่แบบดังมาก ๆ ในอเมริกาเนี่ย มาจัดที่สิงคโปร์หรือว่าใน Southeast Asia เป็นประเทศแรกครั้งแรกในเอเชียเลยนะครับ คืองานมันค่อนข้างจะเมื่อเช้าตรงนี้เนี่ยคนเดินเยอะมากต่อคิวเข้าไปในงานครับ ตอนนี้ผมได้บัตรไอ้นี่มาแล้ว เป็นบัตร media นะครับ ก็ขอบคุณทาง Sneaker Con SEA มากๆนะที่ชวนผมมาแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มาในชุดของ Adidas นะครับ ก็ขอบคุณ Adidas ด้วยนะฮะเมื่อกี้ผมเนี่ยเดินเข้าไป survey นิดนึงแล้วแต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ ของงานรองเท้าที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมาจัดที่ Southeast Asia เนี่ยสิงคโปร์เป็นประเทศแรกเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ เข้ามาในงานแล้วนะครับ The Greatest Sneaker Show on Earth Sneaker Con SEA นะครับ ว้าว ข้างในเสียงดังนิดนึงครับ ถ้าเกิดผมแบบว่าพูดหรือว่าอะไรไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับ พยายามพาทุกคนไปทุกโซนมากๆนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวให้ดูโซนแรกที่น่าสนใจก่อนเลยนะครับ คือโซน Trading Pits นะครับ ก็คือเป็นโซนพรมแดงสำหรับเทรดนะครับ คือมันทุกคนนะครับ สามารถไม่ต้องเป็นแบบว่ามาเปิดบูธนะ คือสามารถแบบว่ามาใช้ไอ้ตรง Trading Pit เนี่ย ตรงพรมสีแดงเนี่ย ในการเทรดนะครับ เห็นไหมฮะ มีคนก็มานั่งแล้วก็เอาพวก Jordan UNC Dior Jordan มานะครับ Dior Mocha อย่างเงี้ย คือก็เอามาเทรดกันได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิดบูธนี่ ก็โหดอยู่ ก็โหดอยู่นะ มี Travis นี่มี Off-White โหดโหด เออ เจ๋งวะ ก็เป็นอีกการหนึ่งที่ทำให้คนแบบว่าอยากมา ในงานนี้นะ ก็คือแบบว่ามาเราสามารถแบกของใส่ถุงเนี่ย แล้วก็มาขายกันที่นี่ได้เลย โดยที่แบบว่าแค่เสียค่าเข้า กี่เหรียญนะ 35 หรือเปล่า เออ General มา เราก็มาเอาโซน Trading Pits มานะครับผม คือถ้าเกิดระหว่างคลิปนี้มันมีการแบบว่าเสียงไมค์แทรกคือ เขาจะทำการ raffle จับฉลากเยอะมากนะครับ เราเดิน ซอยแรกก่อนแล้วกัน ซอยแรกก่อนนะครับ ซอยนี้เนี่ยเห็นเขียวๆเนี่ย อันนี้คือบูธ Monster Drink นะครับ เป็น Energy Drink นะครับ คือเขาไม่ได้มาแบบว่า มาขายแบบ แค่เครื่องดื่มนะครับ เขามีการ adapt โดย การใช้บูธของเขาเนี่ยมาเป็นร้านตัดผมนะครับ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมครับ ก็มี ทุกคนมาใช้งานนะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมฮะมีคนมาตัดผม แบบ ครีเอทีฟอะคือทำให้คนแบบว่ามีส่วนร่วม ไม่ได้แค่มาขายของนะครับ เออ เจ๋ง Monster นะครับ เนี่ยงานมันใหญ่จนแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีเลยอะ เออ เอ้ยอันนี้ก็เจ๋ง The Lucky Shop น่าจะเป็นร้านแบบว่าคัดหลาย ๆ ของมารวมกัน เออ เออ มี เพลง NewJeans ให้ฟังด้วย มาดูฮะ โอ้ เครื่องเล่นบาสมาดูเลยฮะ เออเว้ย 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 เก่งมาก เออ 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 เห็นปะ งานมันต้องแบบมีการมันต้องไม่ต้องทำให้คนมีส่วนร่วมอ่ะ คือไม่ได้แค่มาขายของอะครับ นี่ เก้าอี้โอซิม ยังมาเลยนะครับ ปกติเราเห็นแบบมันเป็น เก้าอี้นวดหรือเปล่าวะ โอซิมเนี่ย เออเป็นอย่างเงี้ยเก้าอี้นวดเงี้ย เขามา sneaker con ได้ไงอ่ะ อ๋อเขาเอาพวกแบบว่า collaboration อ๋อ Transformer X OSIM This is the special project, right?
Yeah. So this is our collaboration with
Transformers.
So this is our Utron V gaming massage chair. So it has a massage feature.
Oh yeah.
You want to try?
Have the massage
Yes.
inside this. Oh.
Okay, look, you see, you sit down.
Uh-huh.
Yes.
Let me. Oh, gaming chair have massage. Wow.
Yes, massage gaming chair.
เฮ้ยมีด้วยจริง
So you see this is a rest, right?
ๆอ่าฮะ
And you sit here.
อ๋อ have place to hang, so
Yes.
when you get gaming
Yes, when you're gaming, you can massage.
long time and then you just massage.
Yeah. So people always ask also, like when they gaming, right?
Oh.
When they massage while they gaming, right? How can they focus? How can they concentrate? Right? Because they're shaking, right? Maybe if you're playing more slow game, chill games, maybe. But then, right, what we recommend is that when you're gaming, right?
Yeah.
When you're taking your short breaks in between your games or anything, then you massage, you relax.
อ๋อ
So that actually can keep your energy up. Then you can game longer sessions without your body aches.
ลอง
It help keep your energy up.
เออ good idea.
Yeah, it's a good idea.
เนี่ยครับ Snooze Store นะครับ เดี๋ยวให้ดู ก็เอาแบบว่ากิจกรรม beer pong มาให้เล่นกันนะครับ น่าจะแบบแลกของรางวัลนะครับ เนี่ย แล้วเขาก็เอาของมาโชว์ แบบชอนอะไรเงี้ยครับ Air Fear God One นี่แบบนี้ มีมอคค่าให้จับด้วย เฮ้ย นี่มันทานาเก้นหนอ custom เหรอวะ อู้ก็มีสโบทายมาดูสิเขาเล่นอะไรกัน อ๋อ โว้น่าจะให้สาม chance ให้มันต้องลง มี skate park ว่ะเชดเดอร์มาแล้วไอ้น้อง ไอ้หนู ไอ้หนูเข้าไปไอ้หนูมาหน่อย ไอ้หนู ไอ้หนูมาแล้ว เออ ไอ้หนูไปดิ ไอ้หนูกระโดดขึ้นหน่อย อ๋อ หนูเขาเล่นไปกับเฮียโหดว่ะเฮียผู้หญิงเล่นโรลเลอร์สเก็ตใส่บนแวนด้วย ไอ้เฮียโหดสัตว์ แม่งมันอย่างนี้นี่เอง โอเคบูนี้ Harley Davidson กับแบรนด์ชื่อว่า Recall Enemy นะครับ จับมือกันอีกแล้ว ที่นี่แม่ง collab กันสนุกชิบหายเลย แบรนด์ local ก็ได้ทำกับแบรนด์ใหญ่ เออ อยากให้เมืองไทยแบบมีแบบนี้เยอะๆนะครับ นี่ โอเค แม่งเราเดินไม่ถึงไหนเลย เฮ้ย มีบูธแบบว่าทำความสะอาดรองเท้าด้วย เป็นบูธทำความสะอาดรองเท้านะครับ ว้าว Philips อ๋อ ของ Philips นี่ว่า This is the electric brush, right?
You want to try?
I can dirty the shoe for
Yeah, just demonstration for me.
you. Know, sometimes you spill your coffee.
ให้มันดูสกปรกนะ
Three different kind of brush. Got sponge,
Brush.
then soft brush and hard brush. Any soap. This is just dishwater.
Okay, just
Yeah. Then after that you on. Then you start spinning. Then you slowly.
Mic check one, mic check two, 1, 2.
I show you the another.
So you just put it out.
Yeah. Yeah.
Whoop. Easy to install.
Then this is the soft brush.
Soft brush. Wow.
But then for now we just showing like how to wipe down.
โอเค ได้เลย Philips Sneaker Cleaner. This is the product name, Sneaker Cleaner. Just for sneaker, right? Wow. โอ้โห เป็นไงเมื่อกี้พาไปดู Philips เขายังเอาแบบว่า ที่ขัดรองเท้าที่ทำมาเพื่อเฉพาะแบบ sneaker cleaner ผมจะบ้าตายนะครับ อ้าว Carlsberg บูธเบียร์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ขายเบียร์ตลอดนะ เขาก็มีจำกัดอายุแล้วก็มีเกมให้มาเล่นนะชุดบาสครับ คือบาสเกตบอลเนี่ยกับ sneaker culture เนี่ยคือมันเป็นของคู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นบาสเกตบอลจะเยอะหน่อย แต่จริงๆ ในงานมี Adidas นะเว้ย Adidas ฟุตบอลเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเฮ้ยเจออีกร้านหนึ่งนะครับ ขาย Bearbrick อ้าว ซ้อนก้อนอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเคอร์ไป
โอ้ ผมไปเจอ ผมไปฝั่งนู้นมา ฝั่งนู้นนี่
ของดี
ของดีมีแบบมีร้าน resale อยู่นู้นมุมนู้น
อ๋อ
เขาเล่นเปียร์ปองแล้วก็ได้ส่วนลดอะไรไม่รู้สนุกดี
จริงป่ะ
จริง
ไปลองเล่นดูได้ไหม
โต๊ะปิงปองสุพีบูธนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านน่าชื่อว่า Action City นะครับ น่าจะขายพวก Bearbricks แล้วก็พวก art toy ทั้งหลายนะครับ มีขายด้วย ขายด้วยมีสุดยอดนะครับนี่เอ้ยแต่ด้านหลังผมบอกเลยว่าทุกคนต้องช็อก เพราะว่าอะไรครับ นี่ มีร้าน Project Hype Bangkok นะครับ มาเปิดบูธที่สิงคโปร์ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่กับร้านชื่อว่า Space นะครับ เออไปดินี่ Place อ๋อค่ะอ๋อรู้แล้ว Project Hype แล้วเขาก็ Space คือขายกล่อง อ๋อ นี่ก็เป็นบูธ resale แล้วนะครับ ตรงนี้โซนตรงกลาง เป็นบูธ reseller แล้ว S อันนี้ SB SB กัมโซ อันนี้เป็น SB Y So Lost and Found อันนี้เซมบัสึอะไรสักอย่างเรโอ้โหดว่ะ นี่ มี Bearbrick ด้วย แล้วก็มี White Cement Lost and Found จริงๆเขาขายรองเท้าคล้ายๆเรานะ สุดยอดไปเลยว่ะ กล่อง นี่ผมจะ present ให้ทุกคนดูนะครับ คือ Urban Necessary อ่ะ คือเป็นทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็ทั้งแบบ reseller ที่แบบโหดมาก นี่ เป็นไง Urban Necessary 2J's Kick Lab T นี่เห็นปะ Hi.
Hey, how are you?
I'm good.
Good, good.
So how many days you stay in Singapore?
I've been here. I got here Wednesday. I leave Monday.
Oh.
A lot of fun.
Enjoy, enjoy.
Thank you. Thank you.
เออนี่ 2J 2J ผมชอบเขามาก ผมชอบเขามาก ผมถ่ายรูปกับเขามาแล้ว ดีมาก แล้วก็นี่ครับ อันนี้คือโซน กินข้าวโหเยี่ยมีขายเบียร์ น้ำ Big Boy Franks คือร้านอาหารมันต้องดีนะ เอาจริงๆอยู่ Sneaker Con เนี่ย อาหารมันต้องดีนะเว้ย มาดูครับ อีกบูธหนึ่งที่ผม เอ้ย นี่ครับ Sup?
Hi.
How's going?
Okay, good.
Okay นะ
How?
Enjoy มาก enjoy, enjoy.
Enjoy, enjoy.
I still didn't walk even half yet. I'm just 18 minutes only at Tesla.
Only at Tesla.
I do everything. Okay.
Okay, man. I see you.
Where you at?
Everywhere.
Everywhere. Okay.
Everywhere.
ได้ครับ นี่ครับบูธเทสลามาในงาน sneaker con ได้ไงวะเอาจริง
Ladies and gentlemen, once again, shout out to everybody. Please come a little bit closer. Yes,
นี่ Tesla Model Y available now นี่ ได้คือ Tesla นะครับเขาไม่ได้เอาแค่รถ เขาไม่ได้เอาแค่รถมานะเว้ยเขาเอา merchandise ที่เราสามารถเอาไปใส่กันได้อะคือนี่คือความเจ๋งเว้ย Tesla Shop ครับ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้เขากำลังประกาศมาอยู่อาจจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างขออภัยนะครับ นี่ฮะ เทสลาหมวกนะครับ ถุงเท้าเทสลาเสื้อเทสลา hood เทสลาคือมันคือทุกอย่างเลยครับ อยากลองนั่งเทสลาดูสักทีเดียวนี่ผมได้นั่งเทสลาเจ๋งมากเออว่าเจ๋งว่ะ Model Y ว่ะ ตรงไหนกันต่อดี โอ้ my god นี่คือไอเสียงดังมาจากคนนี้นี่เอง คนนั้นเหลือเกิน คนนั้นเหลือเกิน โอเค นี่เขาขาย oat milk No filter no โอเค คือไอเนี้ยมันแบบ Amazing มาก นี่ขนาดเดินมาตั้ง2 ชั่วโมงแล้วนะ survey ก่อนก็หันไปหันมาก็ยังเจอของใหม่ๆอยู่นะครับ คือบูธสปอนเซอร์เนี่ยหนักมากเลย Carlsberg นี่มาอีกแล้วนะครับ เนี่ย ขายเบียร์แต่ก็ยังไม่ได้ขายนะ under ต้องแบบว่า18 18 เท่านั้น Carlsberg X Well Bread Official Beer Partner Sneaker Con Carlsberg โอ้โหเฮ้ย เป็นรูปแบบเหมือนมือกระต่ายอะไรอย่างเงี้ย เออ เจ๋งว่ะ เนาะสวย สุดยอด งานอะไรวะเนี่ย มีทุกอย่าง collab กันได้ collab กันได้ทุกอย่าง แล้วคนแบบเยอะมากผมไปดูข้างหน้าผมนะ นี่แบรนด์ Bread Pack ประมาณของเขานะครับ แล้วก็มีบูธ Ray-Ban นะครับ นี่ฮะ big brand หมดเลยมา ที่เห็นคนเยอะๆตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ต่อแถวซื้อรองเท้านะครับ ซื้อ merchandise ของงาน Sneaker Con SEA ครับ เดี๋ยวมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง มีขาย T-shirt long sleeve hoodie แล้วก็ Hydro Flask นะครับ นี่คนเยอะ คนเยอะ คนเยอะ คนต่อแถวเยอะมาก คนเยอะมาก คนเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เออผม Hello. I saw your shirt. Very good.
The blue one. I might purchase it.
Only alone?
No, my gang here.
Oh,
We film separate.
Oh, okay. I walk around.
Okay. เมื่อกี้นะครับคือคนที่เจอกันเมื่อคืนนะครับ เป็นแบรนด์แบบเนื้อจูนิตนะครับ มาเลเซียทุกคนอาจจะไม่รู้จัก เดี๋ยวค่อย in detail ให้ฟังนะครับ โอเค มาเดินมาต่อนะครับ บูธนี้นะครับ บูธนี้ดีมาก เดี๋ยวบอกว่ามันคืออะไร มันคือร้านชื่อว่า Shop by Limited Edition นะครับ ร้านนี้เป็นร้านขับ เป็นร้านแบบว่าเป็น retail นะ ไม่ใช่ resale นะครับ วันนี้เขาก็เอาของมาขายแบบว่าราคาป้ายแบบเดือดๆทั้งนั้นอ่ะ นี่นี่นี่ให้ดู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  Panda SB White Cement Samba Jordan 4เนี่ยครับ คือเขาบอกเลยว่า day one มัน drop อะไรบ้างนะพาไปดู day one selling fast ก็คือ Dunk เนี่ยเขาขายราคาป้ายแต่ป้ายที่นี่สูงหน่อยนะครับ 165 ดอลลาร์ ก็เกือบ 4,000 4,000 เลยอ่ะ เออ แล้วก็มีComposite White ตัวที่ขายหมดแล้วมี Ambush แล้วก็ Ambush Dunk ขายหมดแล้ว White Imagine ยังเหลือนะยังเหลืออยู่ โอ้โห เฮ้ย หรือว่าซื้อ SB ที่นี่ดีวะ ไอ้เชี่ยเอ้ย เออ นี่ครับ ที่ผมบอก Adidas Football Adidas Football Hey, I wanna try Why filming อ่ะฮะ
You score in the top left or top right?
โอเค three try
Once, you get a prize.
Three try ก็คือ 3 โอกาส 3 ครั้งนะครับ ยิงให้ขึ้นมุมไปสีส้มๆ เนี่ย so where behind anywhere โอเค มาลองดูนะครับ 3 ตา
Now let's try to win some stuff. Either insole or shoelace. But only either top left or right. I don't know if you can kick. You guys want to try? Yeah, I want to try.
เอาจริง ยากสัตว์ Too hard, too hard, too hard for sneaker head, too hard. โอเค thank you. นี่ Virgin Active เขาก็มาแบบเปิดบูธนะครับ ให้เราออกกำลังกายกันนะคือแบบเฮ้ย แปลกมาก คือใครจะไปคิดว่า Virgin Active เขาจะมาจอยเป็นแบบว่า เป็น brand sponsor ให้กับงาน sneaker นะครับ เจ๋งมากๆ แล้วก็แบบเขาเมื่อเช้าเห็นเขาแบบเหมือนออกกำลังกายแข่งกันอะไอ้เหี้ยมันสัตว์ โอเค ข้างหลังผมนะครับ ตรงนี้เป็นบูธที่สำคัญมากๆ Jeff Staple แบรนด์ Staple Pigeon นะครับ แล้วก็Sabotage นะครับ เป็น custom เป็น Mister Sabotage เป็นนัก custom ชื่อดังนะครับ เดี๋ยวให้ดู Jeff Staple เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่คนนี้ที่ใส่เสื้อ เนี่ยครับ คนนี้ ถ้าคนหัวโลนน่าจะ Jeff Staple โอ้ เจอคนดังๆเว้ย เฮ้ย ดูเดี๋ยว Fit check fit check เราพามาดูบูธ Sabotage Surplus กันนะครับ คือเขาจับมือกับเซิร์ฟ Marshall เว้ยเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ แบบนี้ เขาทำบูธสวยมาก แล้วเสื้อลายเขาสวยมากดู เขาเอาแบบ เขาเอาเสื้อนะครับนี่เสื้อทำใหม่นะ แต่เขาตัดให้แบบ เนี่ยครับ off grid layer กันแบบนี้ โคตรสวยแล้วแบบว่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลาย แต่ลายที่เขาซื้อนะครับ คือลายนี้เลย เป็นเนวาน่า ตรงนี้ Sabotage เยี่ยสวยสัตว์สวยเฮี้ยแล้วก็มี โอ้โห มัน custom กับ speaker Marshall เลยเหรอวะ เจ๋งมากดู น่ารัก น่ารักมากดู very nice ดูสวยมาก น่ารักเขา paint กันยังไงวะ เออ นั่นแหละ โหดครับโหดครับ บอกเลย ไอ้เหี้ยช็อกสัตว์ โอ้ย ร้านเดี๋ยวนะ Sneaker Dunk เฮ้ย อันนี้มัน Phantasm ที่ผมเคยมีนี่ว่า เฮ้ย อ๋อ ผมรู้แล้ว แอปพลิเคชัน Sneaker Dunk นะครับ มันคือ คล้ายๆกับสะสมบ้านเราอ่ะ คือมันจะเป็นตัวกลางนะครับ ระหว่างคนขายกับคนซื้อ แล้วส่งมาให้ Sneaker Dunk แล้ว Sneaker Dunk เขาก็แบบ digit check ให้ แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เข้าใจปะเออ เจ๋งมาก แล้วเขาก็มีขายแบบว่า merchandise ของตัวเอง
Nice to meet you. What's your name, sir?
By any chance, are you KER WU?
Yes.
Yeah, nice to meet you.
How you doing?
Yeah. So Sneaker Con told us you were coming. We were very excited.
Oh.
So I was like, oh, is this KER WU?
ขอบคุณครับ If you have anything, you can reach me here.
Okay, thank you so much for coming by.
Okay. ขอบคุณครับ Yeah.
Thank you so much. You want to join our raffle?
It's okay.
<laughs>
So I'm coming back later.
Yeah, thank you so much.
โอเคขอบคุณครับ เฮ้ยเขาได้ของด้วย เฮ้ยเขาให้ของเราด้วย Sneaker Dunk โอเคครับ สงครามยังไม่จบครับ คือมันเยอะมาก คือเราบอกเลยว่า เดินไม่หมดนะครับนี่ Sneaker Dunk นะครับเขามี raffle นะ โหดมาก Day 1 นะครับ LV Air Force One ไซส์9อ๋อเขาบังคับเลือกไซส์ แล้วก็ Day 2 Travis Fragment High เชี่ยคู่ละเป็นแสนไซส์กูด้วย How to คือแค่ดาวน์โหลด แล้วก็ใส่ของทุกอย่างนะครับ คลิปนี้ลงเพื่อนๆ น่าจะไม่ทันแล้วนะครับ โอเค เรามาถึงบูธนี้แล้วครับ บูธ Crocs นะครับผม เฮ้ย ทีวีจอใหญ่ เยี่ยมมาก ผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินผมหรือเปล่า แต่ก็คือพยายามจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ไง Ecko All Star วู้ Ecko All Star อุ้ย อันนี้ Ecko แบบไม่มี strap นะครับ สวยมาก แล้วเขาก็แบบเอาเกมมาให้เล่นด้วยไหนลองดูซิเขาเล่นเกมอะไรกัน นี่ Jibbitz เต็มเลยเขาเล่นเกมอะไรอ๋อ เป็นเกมแบบแปะแปะแปะแล้วก็จะได้ Jibbitz ไป ว้าวเขาแจก Jibbitz ไปถ้าชนะ oh my god ตอนนี้เราอยู่บูธ Crocs ข้างๆ คือ Crocs Salehe Bembury นะครับ ที่เห็นเขาคิวกันเนี่ย ที่เห็นเขาคิวกันเนี่ย คือเขาขายนี่กันอยู่ ตัวนี้ Crocs Salehe Bembury นะครับ ตัวนี้เลย ตัวสีดำนะครับ วันนี้เขาจะ drop ที่นี่ คนก็เริ่มคิวกันละ คนก็เริ่มคิวกันแล้วตอนนี้ เออเขาก็แบบมา drop ของในงานนี้นะ เออ ก็ถือว่าแบบ เจ๋งมากๆอ่ะ เราไม่เคยเห็นแบบว่าเขา แต่เขาก็ต้องทำแบบนี้แหละ เพื่อให้คนมาบูธเขาเยอะๆนะครับ ตอนนี้คนเยอะมาก โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู ต่อจาก Crocs ก็จะเป็นแบรนด์นี้ครับ คลาสสิก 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 สีขาว สีแซลมอน สีดำล้วน แล้วก็เขาทำบูธให้น้องๆมาถ่ายวาดรูปว่าแบบ ตัวของตัวเองเป็นยังไงก็ อ๋อ นี่ให้มีมุมถ่ายรูปครับ เออ เอางี้ถ้าเสียงดังขอโทษนะครับ ตอนนี้เขากำลังแบบจับฉลากกันอยู่ เนี่ย จับฉลากอยู่ จับฉลากหางบัตร เหนื่อยแล้วเดี๋ยวให้ดูนะฮะตอนนี้มันมี เป็นแข่งแบบบาสนะ3-3นะ แล้วแข่งจริงจังด้วยมีถ่ายทอดสดด้วย ทำไมทุกครั้งที่ผมถ่ายไม่มีใครชูดลงเลยอ่ะ ดูครับว่าใครจะได้แต้มขาวหรือดำครับคอมเมนต์เลยนะฮะตอนนี้ดำบุกครับยิง3ครับ ไม่ลงครับขาว rebound ครับ ส่งมาข้างนอกครับเลี้ยงครับยัดไปข้างในครับตัว ชุด2แต้มครับ เลี้ย ทำไมผมถ่ายไม่เคยมีคนชูดกันลงเลยไม่เข้าใจอ่ะ โอเคครับมาฮะ ผมจะเดินไปเรื่อยๆก็ ผมน่าจะเดินหมดแล้วนะหมดงานแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าบูธไหนบูธไหนบ้างต้องขออภัยนะครับโอเคเดี๋ยว thank you โอเค ก็ สุดท้ายแล้วก็จะมีบูธของแบบ เป็นสปอนเซอร์แอลกอฮอล์นะครับก็สามารถแบบซื้อเหล้าซื้อเบียร์กันตรงนี้ได้นะครับ Dance Monkey Dance นะครับนี่ shaking แบบนี้เลย เจ๋งมากนะครับ โอเค นี่แหละครับคือบรรยากาศของงาน Sneaker Con SEA นะครับสิงคโปร์นะครับ ผมว่า มัน bring back memory แบบว่าตั้งแต่ตอนสมัยที่แบบเรามีแพลตฟอร์ม 66 ครับคือผมไม่ได้เจองานแบบนี้มานานมากแล้วครับและตอนนี้คือแบบมีแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็เติมเต็ม เต็มอิ่ม นั่นแหละครับก็คงลาทุกคนตรงนี้เลยละกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ KER WU นะครับแล้วก็ เดี๋ยว ถ้าอยู่สิงคโปร์ทำอะไรต่อ เดี๋ยวถ่ายไปให้ดูนะครับ ไปแล้วครับพี่สาวมือไม่มีฮะถือถุงมาแล้วครับบ๊ายบาย